สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปนัดดาต่อพิมาย วันนี้รับหน้าที่ในการรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม 2566 ของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ 36 พรรษา จังหวัดชลบุรี
โดยในช่วงเดือนมกราคม 2566 ที่ผ่านมา ศูนย์ได้เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา เพื่อให้ทรงหายจากพระอาการประชวร ร่วมโครงการเทศบาลพบปะประชาชน ประจำปีงบประมาณ 2566 ออกหน่วยให้บริการตัดผม พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ภารกิจของศูนย์ให้แก่ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ คลิปสั้นเมนูช็อกโกแลตมาร์ชเมลโล่โทสต์และเมนูหมูปิ้งไข่เค็มลาวา กลุ่มแผนงานและวิชาการ ในเดือนมกราคม ได้นำผู้เข้ารับการฝึกอบรม เข้าศึกษาเรียนรู้ศูนย์แห่งการเรียนรู้ครบวงจร ด้านสตรีและครอบครัว Learning Center ลงพื้นที่หารือการขับเคลื่อนกิจกรรมการดำเนินงาน Learning Center สู่ชุมชน ระยะที่ 2 ร่วมกับเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ กลุ่มส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม ในเดือนมกราคม ร่วมประชุมคณะกรรมการพิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม จังหวัดชลบุรี ครั้งที่ 2/2566 เงินอุดหนุนเงินสงเคราะห์ครอบครัว จำนวน 16 ราย และเงินอุดหนุนการรวมกลุ่มเพื่อจัดสวัสดิการและพัฒนาอาชีพ จำนวน 75 ราย ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ประสบปัญหาทางสังคม ตำบลท่าข้าม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี จำนวน 19 ราย ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ประสบภัยเรือหลวงสุโขทัยอับปาง กลางทะเลอ่าวไทย ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ จังหวัดชลบุรี จำนวน 18 ราย กลุ่มส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาอาชีพ มอบวุฒิบัตรแก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมหลักสูตร 3 เดือน และหลักสูตรระยะสั้น 5 วัน จำนวนทั้งสิ้น 83 คน ออกหน่วยบริการปลงผมในพิธีปลงผมนาค ตามโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา รับรายงานตัวและปฐมนิเทศ ผู้เข้ารับการฝึกอบรมอาชีพจำนวนทั้งสิ้น 74 คน ออกหน่วยให้บริการตัดผม ในงานวันเด็กแห่งชาติ ณ เทศบาลตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี จำนวนทั้งสิ้น 85 คน
และทั้งหมดนี้เป็นการรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม 2566 ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ขอบคุณค่ะ